挤，请不要停留，往前走。
หมุนหมุนให้ให้ให้สะพานตัวเนี้ยตัวเนี้ย
为了你的安全，不要在桥上追逐玩耍，
อ่าขึ้นลงขึ้นลง
严禁跨越栏杆到梭船外照相。
ขึ้นลงเฉพาะสะพานนะฮะไม่เกี่ยวกับราวนี่สะพานแล้วมาขึ้นมาแล้วก็ลากเข้ามาชิด
文明旅游。台阶陡峭，请游客留意台阶，注意安全。
ชิดเข้ามาชิดเข้ามา
游客较多，不要拥挤，请不要停留，往前走。
แล้วแต่ความสูงของน้ำระดับน้ำว่า
为了你的安全，不要在桥上追逐玩耍，严禁跨越栏杆到梭船。为了你的安全，不要在桥上追逐玩耍，严禁跨越栏杆到梭船外照相。文明旅游。台阶陡峭，请游客留意台阶，注意安全。游客较多，不要拥挤，请不要阶陡峭，请游客留意台阶，注意安全。游客较多，不要拥挤，请不要停留，往前走。为了你的安全，不要在桥上追逐玩耍，严禁跨越栏杆到梭船外照相。文明旅游。台阶陡峭，请游客留意台阶，注意安全。游客较多，不要拥挤，请不要停留，往前走。为了你的安全，不要在桥上追逐玩耍。安全，游客较多，不要拥挤，请不要停留，往前走。为了你的安全，不要在桥上追逐玩耍，严禁跨越栏杆到梭船外照相。
น้ำ สูงขนาดไหน ให้มึงถ่ายให้เขาหน่อยดิไม่มีคนเลยไม่มีคนตะโกนบอกเขา
文明旅游。台阶陡峭，请游客留意台阶，注意安全。
ตะวันตะวันตั้งท่าเร็วไม่มีคนเร็วเร็ว
游客较多，不要拥挤，请不要停留，往前走。为了你的安全，不要在桥上追逐玩耍，严禁跨越栏杆到梭船外照相。
อ่าถ่ายให้เฮียพรชัย เอาเร็วดิ
文明旅游。台阶陡峭，请游客留意台阶，注意安全。游客较多，不要拥挤，请不要停留，往前走。为了你的安全，不要在桥上追逐玩耍，严禁跨越栏杆到梭船外照相。文明旅游。台阶陡峭，请游客留意台阶，注意安全。游客较多，不要拥挤，请不要停留，往前走。为了你的安全，不要在桥上。
ฮะ
为您的安全，切勿攀爬栏杆，严禁跨越栏。严禁跨越栏杆到梭船外照相。
สะพานเซียงจื่อหรือสะพานวัวคู่สร้างข้ามแม่น้ำหานเจียง เป็นสะพานประจำเมืองแต้จิ๋วได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสี่สะพานโบราณที่ยิ่งใหญ่ของจีน สะพานแห่งนี้สะท้อนภูมิปัญญาอันเยี่ยมยอดของเหล่าบรรพชนชาวแต้จิ๋วเริ่มสร้างตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งใต้ ปีคศหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ใช้เวลาการสร้างยาวนานถึง ห้าสิบเจ็ด ปีมีความยาว ห้าร้อยสิบห้า เมตร ช่วงกลางกว้าง หนึ่งร้อย เมตร เป็นสะพานแรกของจีนที่สามารถเปิดปิดให้เรือผ่านได้สะพานอายุกว่า แปดร้อย ปีของชาวแต้จิ๋วนี้เดิมใช้เรือจำนวนมากผูกติดกันเอาไว้ต่อมามีการสร้างเพิ่มเติมบูรณะมาหลายครั้งในรอบหลายร้อยปีที่ผ่านมาปัจจุบันมีฐานตาอมอด ยี่สิบสี่ ฐานกลางแม่น้ำมีเรือมาผูกเชื่อมต่อกัน สิบแปด ลำ รวมเรียกว่าสือปาจุ้นฉวนเออสือซื่อโจบนตอมอดทั้ง ยี่สิบสี่ ฐานสร้างศาลาที่สวยงามแตกต่างกันเป็น ยี่สิบสี่ แบบเรียกว่าเออสือซื่อโหลไถเออสือซื่ออย่างในรัชกาลจักรพรรดิหยงเจิ้งปีค
แค่ได้แค่ครึ่งวัน
ศหนึ่งเจ็ดสองสี่ แห่งราชวงศ์ได้หลอกระบือเหล็กไว้สองตัวเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของสะพานและทานน้ำท่วม
ตกใจป่ะ
ครั้นในรัชกาลจักรพรรดิเต้ากวง ปีคศหนึ่งพันเแปดร้อยสี่สิบสอง เกิดอุทกภัยใหญ่ได้พัดพากระบือเหล็กหายไปหนึ่งตัว ปัจจุบันจึงเหลือกระบือยืนสง่าอยู่เพียงตัวเดียว จึงเกิดคำกล่าวของชาวแต้จิ๋วที่รู้จักกันดีเวลามาชมสะพานแห่งนี้ว่าเฉาโจวเป็นสถานที่ที่งดงาม มีเรือ สิบแปด ลำแล่นไปยังเกาะ ยี่สิบสี่ เกาะศาลาและลานบ้าน ยี่สิบสี่ แห่งที่มี ยี่สิบสี่ รูปแบบและวัวสองตัวแต่สูญหายไปหนึ่งตัว
เจ๊มันเดินไปไกลขนาดไหนแล้วเนี่ย
ตลาดหน้ากล้อง
ไป ถ่ายคู่ดิ สองสาม
อ่ะเราเข้ามาเร็วคนไม่มี
มาแล้วนี่คือมาสองคน
นี่เป็นศิลปะการ อันนี้ศิลปะการแกะสลัก
ดูยามกิน
ข้างในข้างในกลางๆอ่ะ
มันเป็นข้าวก้นหม้อ
อ๋อ
ใช่ใช่ข้าวข้าวก้นหม้อ
เขาเรียกทำใหม่มากรอบๆเลยอ่ะ
ใช่ข้าวติดหม้อก้นๆ
เมื่อกี้ทำแรกยังไม่แข็งเลย นี่ขึ้นช่ายเจนี่ขึ้นช่าย
นี่กระเทียมนี่กระเทียมไม่ใช่ต้นต้นต้นหอมต้นกระเทียม
ไม่ใช่ ต้นต้นกระเทียมต้นกระเทียม
นี่ขายของที่แบบ
อันนี้ก็ร้านเดียวกับที่เรากินข้าวนะเรามาวิวสวย ที่นี่เราที่นี่มันเต็มเราต้องไปนั่งดู ไม่ค่อยรู้เรา